สคริปต์โฆษณา ภาษาไทย สำหรับ ฮุนได i20 สองพันยี่สิบหก เปิดฉาก เสียงเพลงจังหวะเร้าใจคลอภาพรถ i ยี่สิบ วิ่งผ่านเมืองในยามค่ำคืนพร้อมแสงไฟสะท้อนตัวถัง เมื่อทุกวินาทีของชีวิตคือโอกาสที่จะชนะทุกจังหวะ แนะนำตัวรถ ตัดภาพไปที่ตัวรถจอดนิ่งพร้อมซูมรายละเอียด นี่คือ ฮุนได i ยี่สิบ สองพันยี่สิบหก ฮอทแฮชแบ็กที่ทั้งโดดเด่นและชาญฉลาด ด้วยดีไซน์ใหม่ที่สะกดทุกสายตา ดีไซน์ภายนอก ไฟหน้าแบบเลดพร้อมแถบแสงเชื่อมต่อกระจังหน้าใหม่เรียบหรูและทันสมัยเส้นหลังคาลาดเอียงเพิ่มความสปอร์ต และล้ออัลลอยใหม่ที่เผยให้เห็นความมั่นใจทุกมุม ห้องโดยสาร and เทคโนโลยี เมื่อเปิดประตู คุณจะพบห้องโดยสารที่ผสมผสานความพรีเมียมและฟังก์ชันล้ำหน้าจอดิจิทัลคู่ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เบาะระบายอากาศ Ventilated และระบบช่วยขับขั้นสูง A D A S ทั้งหมดนี้รอคุณอยู่ สมรรถนะ and ขุมพลัง แม้ขุมพลังจะยังคงยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร หรือ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเช่นเดิมแต่ฮุนไดใส่ใจเพิ่มประสิทธิภาพให้ทั้งความประหยัดและความสนุกในการขับ เหตุผลที่ควรเลือกสำหรับคุณที่ต้องการรถฮอทแฮชที่ครบทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและความคล่องตัวในเมือง ฮุนได i ยี่สิบ สองพันยี่สิบหก คือคำตอบมันไม่ใช่แค่รถ แต่คือเครื่องมือให้ทุกการเดินทางมีชีวิตชีวา ปิดท้าย and เรียกร้องให้ซื้อ อย่ารอช้า เยี่ยมชมโชว์รูมฮุนไดใกล้บ้านคุณหรือทดลองขับฮุนได i ยี่สิบ สองพันยี่สิบหก วันนี้แล้วสัมผัสด้วยตัวคุณเองว่า ชีวิตมันเริ่มที่ i ยี่สิบ ถ้าคุณต้องการผมสามารถจัดเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษหรือเวอร์ชันสั้นสำหรับคลิปโซเชียล สามสิบ วินาทีให้ด้วยนะครับ สคริปต์โฆษณา ภาษาไทยสำหรับ ฮุนได i ยี่สิบ สองพันยี่สิบหก เปิดฉาก เสียงเพลงจังหวะเร้าใจคลอภาพรถ i ยี่สิบ วิ่งผ่านเมืองในยามค่ำคืนพร้อมแสงไฟสะท้อนตัวถัง เมื่อทุกวินาทีของชีวิตคือโอกาสที่จะชนะทุกจังหวะ แนะนำตัวรถ ตัดภาพไปที่ตัวรถจอดนิ่งพร้อมซูมรายละเอียด นี่คือ ฮุนได i ยี่สิบ สองพันยี่สิบหก ฮอทแฮชแบ็กที่ทั้งโดดเด่นและชาญฉลาด ด้วยดีไซน์ใหม่ที่สะกดทุกสายตา ดีไซน์ภายนอก ไฟหน้าแบบเลดพร้อมแถบแสงเชื่อมต่อกระจังหน้าใหม่เรียบหรูและทันสมัยเส้นหลังคาลาดเอียงเพิ่มความสปอร์ต และล้ออัลลอยใหม่ที่เผยให้เห็นความมั่นใจทุกมุม ห้องโดยสาร and เทคโนโลยี เมื่อเปิดประตู คุณจะพบห้องโดยสารที่ผสมผสานความพรีเมียมและฟังก์ชันล้ำหน้าจอดิจิทัลคู่ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เบาะระบายอากาศ Ventilated และระบบช่วยขับขั้นสูง A D A S ทั้งหมดนี้รอคุณอยู่ สมรรถนะ and ขุมพลัง แม้ขุมพลังจะยังคงยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรหรือ